อ่าสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณเกียงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่กนกครับ เมื่อ สามสิบห้า ปีที่แล้วนะครับมีเสื้อคลาสสิกตัวหนึ่งคือเสื้อของทีมเซาท์แฮมป์ตันที่ว่าคุณธีระคุณกนกคงจะจำได้นะครับเป็นเสื้อที่ เป็นลาย half and half ครึ่งครึ่งเหมือนเสื้อเดนมาร์กปี แปดสิบหก นะครับยุคของเราดุบนี่ มันคือเสื้อแบบเดียวกันนั่นแหละ
อืมอืม
แต่พอทีมชาติเป็นเดนมาร์ก
อืม
พอเป็นสโมสรเนี่ยเป็นเซาท์แฮมป์ตัน นะครับคลาสสิกมากตัวทีมเยือนก็จะเป็นแบบนี้นะครับสีน้ำเงิน พอครบรอบ สามสิบห้า ปีเนี่ยเขาเลยเอาเสื้อกลับมาทำใหม่นะครับแต่ไม่ใช่ลายเดิม นะครับเพิ่งร่วมมือกันเพื่อเอาเงินมาให้กับชุมชนที่ยากจน ช่วยเหลือเด็กๆนะครับช่วยเหลือสังคม เป็น third shirt นะครับเป็นเสื้อตัวที่สาม ตามข่าวบอกว่าคุณเมลจะทำแค่ห้าร้อยตัวเท่านั้น ใครซื้อทันห้าร้อยตัวนี้ก็เงินทั้งหมดท่านก็ได้เป็นคนที่ทำบุญนะครับเพราะว่าบริจาคหมดเลย ฮุมเมลเนี่ยดังมากนะครับออกเสื้อรุ่นเมื่อกี้ตอนที่เป็นเสื้อครึ่งๆเนี่ย
อืม
อาดิดาสเห็นปุ๊บตอนนั้น โหตกใจว่าทำไมฮุมเมลเป็นเป็นแบรนด์ที่แบบเล็กๆอะแล้วมาแรง อาดิดาสก็เลยคิดเสื้อเป็นลายฮอลแลนด์ลูกศรวันก่อนที่ผมเอามาให้พี่กนกดู เพื่อจะมาชนะเสื้อ
คือเสื้อชุดนี้เป็นเสื้อที่มันไม่ใช่ half half แค่ตัวลำตัวมัน half half มาถึงสลับกับเอ่อกระบอกแขนด้วยเห็นไหม
อืม
มันก็เลยดูแบบแปลกดีในยุคนั้นฮะ แต่ก็มีไม่กี่ทีมที่ทำนะ
ใช่
อืม
มีซันวิลล่า
แล้วมันก็เป็นช่วงสั้นๆนะแล้วมันก็หายไปเลยนะใช่
แล้วหายไปเลยสองสามปีแต่คนจำมันเนาะ
ใช่ยุคนี้ถ้าเกิดมีคนทำผมก็สวยนะอย่างเอเวอร์ตันถ้าเกิดจะทำอ่ะแบ่งเป็นแบบขาวกับน้ำเงินน่ะ
แล้วท่านใช้ฮุมเมลอยู่เนี่ยใช่ไหมใช้
ใช่
ใช้ฮุมเมลอยู่เนาะ
อืม
น่าจะทันเนาะ
ผมแปลกใจว่าไอ้ลายแบบเนี้ยไม่ค่อยมีไม่เคยมีคนทำอีกเลยนะ
คือไอ้ไอ้ส่วนที่เป็น สีแดงจางๆเนี่ยมันเป็นเส้นๆมันเป็น
เออใช่เป็นเส้นๆ
ใช่
มันมันไม่เหมือนเสื้อ
ด้วย
แบล็กเบิร์นตอนแต่ก่อนนะ
อืม
ฟ้ากับขาว
อ๋อที่เป็น
แต่มันไม่มีเส้น
เออ
อืมไม่มีเส้น
เลยนะมันเป็นแบบผ้าสีทั้งผืนอ่ะมาต่อกันแต่นี่มันจะมีเส้นเส้น
อย่างนี้สวยกว่า
สวย
อืมแล้วก็แปลกว่าทำไมคุณเมย์ไม่ทำให้เอเวอร์ตันเนาะ เพราะว่าคน
คือลายนี้เขาไม่ทำเลยนะ
อืม
มันเหมือนกับเป็นลายที่แบบถ้าใครทำมันจะเป็นลักษณะแบบไม่ไม่ทันสมัยไหมใช่ไหม
แต่มันยังดู มันดูสดดีเนาะ ต่อให้เป็นน้ำเงินกับขาวนะผมว่า
ใช่ ก็จะสวย
ก็สวยแบบ
น้ำเงินขาวก็สวย
หรือว่าพอทำออกมายุคหนึ่งแล้วเนี่ยเออมันต้องใช้กับ หลายทีมหลายสโมสรนึกออกไหมมันเหมือนอย่างตัวเนี้ย
อืมอืมอืม อืม
ใช้ทั้งเดนมาร์กใช้ทั้งเซาท์แฮมป์ตัน
เออ
อาร์เซนวิลล่าก็ใช้
เออใช่ไหม
โคเวนทรีก็ใช้ครับ
หรือมันเหมือนเสื้อไอ้ลูกลูกธนูอ่ะเห็นไหม
อ่าที่มี
ของอาดิดาสใช่ไหม
อืม
อืม
เยอรมันก็ใช้ฮอลแลนด์ก็ใช้ใช่ไหม
อืม อืม